อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงครับลิเวอร์พูลถูกจับไปโยงกับแบ็กซ้ายชาวฝรั่งเศสชุด U21 จากโมนาโกที่ชื่อว่าดิเย่ บัปติสซึ่งไม่เคยมีตัวตนจริงในโลกนะครับเป็นเพียงแค่ตัวละครสมมุติในซีรีส์ทางช่อง Sky One ที่ชื่อว่าซีรีส์ Dream Team แค่นั้นเองนะครับ สวัสดีครับฟุตบอล Story by Sunday นะครับเรื่องราวฟุตบอลสนุกๆที่นำมาเล่าให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับ วันนี้ครับผมจะมีคำถามมาถามเพื่อนก่อนเลยนะครับก่อนที่ไปเล่าให้ฟังนะครับคำถามนั้นก็คือรู้จักนักเตะที่ชื่อว่าดิเย่ บัปติสกันไหมครับ ไม่รู้จักใช่ไหมครับอ่ะผมใบ้ให้นิดนึงครับเป็นแบ็กซ้ายชาวฝรั่งเศสรู้จักไหมครับ อ่ะยังไม่รู้จักไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่าดิเย่ บัปติสเป็นใครและ มีส่วนเกี่ยวข้องยังไงกับข่าวการย้ายตัวที่ต้องขออนุญาตใช้คำว่า
โคตรพ่อโคตรแม่
ของ Fake News นะครับเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในปี 1999 โดยมีลิเวอร์พูลเป็นตัวละครเอกของเรื่องนะครับคือต้องบอกว่ายุคนี้นะครับเราสามารถติดตามข่าวสารได้ไวมากนะครับมีสมาร์ทโฟนในมือมีแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น Twitter Facebook Instagram นะครับหรือว่าอะไรก็ตามอีกมากมายนะครับติดตามได้ยันการเคลื่อนไหวของนักเตะเองเลยถูกไหมครับหรือว่าอาจจะเป็นเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ข่าวต่างๆเนี่ยมันก็อัปเดตค่อนข้าง real time ละหรือเกือบๆจะ real time ใช่ไหมครับแต่ย้อนไปในปี 1999 เนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับอินเทอร์เน็ตมีแล้วแต่ถ้าบ้านใครเนี่ยมีคอมพิวเตอร์แล้วมีอินเทอร์เน็ตเนี่ยถือว่าโคตรหายากเลยนะครับในปี 1999 หรือว่า 2542 เนี่ยนะครับตอนนั้นเต็มที่คือถ้าเป็นเมืองไทยเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไปใช้เป็นร้านเน็ตนะครับหรือไม่ก็ตามโรงเรียนตามมหาลัยนะครับก็จะมีอินเทอร์เน็ตไว้ให้บริการแต่ว่าตามบ้านเนี่ยมีน้อยครับเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องสืบเลยนะครับว่าคุณไม่มีทางมี Twitter ไม่มีทางมี Facebook อะไรต่างๆไม่มีครับข่าวสารเคลื่อนไหวคือมีเว็บไซต์ของสำนักข่าวกีฬาสำนักข่าวใหญ่ๆอยู่บ้างนะครับแล้วก็สิ่งที่มันจะเป็นความบันเทิงเนี่ยก็คงจะเป็นเรียกว่าเว็บบอร์ดนะครับเป็นเหมือนอย่างเช่นถ้าเอ่ยถึงก็อาจจะเป็นเหมือนพันทิปอะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีเว็บบอร์ดของกลุ่มต่างๆนะครับแล้วก็มันมีอีกอย่างหนึ่งครับสมัยนั้นเนี่ยเวลาเราต้องการติดตามข่าวสารที่มันเป็น Exclusive หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเป็นสายถ้าเป็นสายโทรศัพท์ถ้าบ้านเราก็คืออย่างประมาณ 1800 นะครับที่เคยคิดกันนะครับคุณก็โทรเข้าไปในเบอร์เฉพาะใช่ไหมครับเขาก็จะคิดค่าบริการคุณนาทีละ9บาทนาทีอะไรว่ากันไปแต่ที่อังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า Club Call ครับเป็นการโทรศัพท์ที่คุณโทรเข้าไปแล้วเลือกกดสโมสรที่คุณเชียร์มันจะมีเหมือนเป็นข่าว Exclusive ข่าวการย้ายตัวข่าวความเคลื่อนไหวอะไรแบบซึ่งมันไวกว่าที่คุณจะรอหนังสือพิมพ์อีกวันหนึ่งถูกไหมครับแต่ว่าคุณก็ต้องจ่ายค่าบริการนะครับตอนนั้นเนี่ยเขาคิดอยู่ที่ประมาณนาทีละ60เพนนีครับก็ถือว่าสูงพอสมควรครับแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องราวที่มันจะเกี่ยวโยงกันเนี่ยมันเริ่มต้นนะครับการย้ายตัวนะครับข่าวการย้ายตัวที่นรกแตกแล้วก็ fake news โคตรๆเนี่ยนะครับชื่อของดิเย่ บัปติสเนี่ยมันมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับดิเย่ บัปติสจริงๆแล้วถามว่ามีตัวตนไหมไม่มีตัวตนในโลกความเป็นจริงนะครับแต่มีตัวตนอยู่ใน ซีรีส์เกี่ยวกับฟุตบอลที่ชื่อว่า Dream Team ครับ ตอนนั้นเนี่ยช่อง Sky One นะครับเขาจะมีซีรีส์เกี่ยวกับฟุตบอลชื่อว่า Dream Team ครับ โดยที่โฟกัสไปที่สโมสรสมมุตินะครับ ในเรื่องเนี่ยเป็นสโมสรสมมุติ ชื่อว่าสโมสร Harchester United นะครับ และในช่วงปี 1999 ตรงนั้นเนี่ยนะครับ มันจะมีข่าวที่ว่าในเรื่องนะครับ มันจะมีข่าวที่ว่า Harchester United เนี่ยไปสนใจแบ็กซ้ายตัวทีมชาติฝรั่งเศส U21 นะครับจากโมนาโก ชื่อว่าดิดิเย่บัปติสครับแล้วก็อยากได้มาร่วมทีมนะครับ ซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยดิดิเย่บัปติสก็เหมือนพูดกับฮาร์เชสเตอร์ยูไนเต็ดไปว่าตอนเนี้ยนะครับ เขาเนี่ยได้รับการติดต่อจาก 2 สโมสรนะครับที่มีผู้จัดการทีมเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับซึ่งในชีวิตจริงนะครับพรีเมียร์ลีกตอนนั้นเนี่ยทีมใหญ่ที่มีผู้จัดการทีมเป็นชาวฝรั่งเศสเนี่ยมีอยู่ 2 ทีมด้วยกันนะครับ 1 คืออาร์เซนอลครับที่มีอาร์แซนเวนเกอร์คุมทีมและ 2 คือลิเวอร์พูลที่มีเชราอูริเย่คุมทีมนะครับหลังจากที่แฟนบอลหรือว่าคนที่ดูซีรีส์ Dream Team ทาง Sky One เนี่ย ก็แน่นอนก็มีแฟนบอลทีมต่างๆแหละที่ต้องดูด้วยใช่ไหมครับแล้วมันมีแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับรายหนึ่งเนี่ยเหมือนไปโพสต์ขำๆในเว็บบอร์ดของบรรดาแฟนบอลอาร์เซนอลด้วยกันนี่แหละนะครับบอกว่าเออเนี่ยมันมีลิเวอร์พูลนะคู่แข่งเราเนี่ยไปสนใจอยากได้แบ็กซ้ายดีดีเอบัปติสว่ะอะไรเงี้ยคือคนที่ดู Dream Team เนี่ยก็จะรู้ว่าอ๋อมันเป็นการแซวเล่นกันมันเป็นการขำๆกันเพราะว่ามันคือตัวละครในหนังนะครับในซีรีส์ครับซึ่งปกติแล้วอ่ะถ้ามันจะมีข่าวลือแบบ fake news อะไรเงี้ยมันจะมีวันที่ 1 เมษายนถูกไหมครับ April Fool Days เงี้ยก็โม้ไปเลยโม้แบบให้มันตั้งใจโม้อะนะครับคนอาจจะสะดุ้งตอนแรกแต่สักพักนี้เอ้ยวันนี้วันที่ 1 เมษายนนี่หว่าก็ขำๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตอนนั้นมันไม่ใช่ 1 เมษายนครับมันคือวันปกติทั่วไปเลยนะครับก็พอมีการแซวกันเล่นในเว็บบอร์ดของอาร์เซนอลเนี่ยนะครับไม่รู้อีท่าไหนครับมันมีนักข่าวคงจะเข้าไปเกาะติดในกลุ่มต่างๆในเว็บบอร์ดต่างๆเนี่ยนักข่าวของ News of the World ครับ News of the World คือเป็นหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์รายสัปดาห์นะก็ถือว่าชื่อดังพอสมควรตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับดังพอสมควรเลยนะครับก็เอาข่าวนี้ไปลงบอกว่าลิเวอร์พูลสนใจอยากได้ตัวแบ็กซ้ายจากโมนาโกที่ชื่อว่าดิเย่บัปติสโดยที่ถามว่านักข่าวถ้ามันจะตรวจสอบอีกหน่อยตรวจสอบได้ไหมตรวจสอบได้แต่ว่า มันไม่ง่ายเหมือนทุกวันนี้ที่คุณสามารถเข้าวิกิพีเดียเข้า Google เข้าYouTube หาอะไรได้เลยทุกวันนั้นไม่มีทุกวันนั้นมี Yahoo นะมีแล้วนะครับมี Yahoo มี Search Engine บ้างแต่ว่าข้อมูลไม่ได้เยอะแบบทุกวันนี้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะมาแบบอยู่ปลายนิ้วหาได้เลยมันไม่มีทางครับแล้วมันก็เอาข่าวนี้ไปเล่น News of the World สักพักครับ ไอสายบริการข่าวที่ผมบอกเนี่ยที่ชื่อว่า Club Call เนี่ย ก็เอาไปลงแล้วก็อัดไว้ใน section ของลิเวอร์พูลเพราะนั้นเนี่ยเวลาแฟนบอลลิเวอร์พูลเข้ามากดฟังว่าที่วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจบ้างเกี่ยวกับสโมสรเราก็จะมีข่าวบอกว่าสโมสรลิเวอร์พูลสนใจดิเย่บัปติสสักพักหนึ่งนอกจากอยู่ใน Club Call แล้วมัน กระจายไปสู่สื่อหนังสือพิมพ์ที่ถือว่าเป็นสื่อค่อนข้างดัง และก็พอจะมีความน่าเชื่อถือค่อนข้างสูงนะครับ เช่น The Observer นะครับThe Guardian นะครับ รวมถึง The Times ด้วยนะครับ The Times เนี่ยความน่าเชื่อถือถือว่าโอเคเลยนะครับ The Times ก็เอาไปลงครับ ฮือฮากันใหญ่เลย คือต้องบอกว่ามันไม่ใช่ข่าวแบบที่เราจะโพสต์ในโซเชียลมีเดียทุกวันนี้ที่พอพลาดแล้วก็ลบทิ้งแล้วก็ขออภัยไม่ได้นะครับ คุณตีพิมพ์เป็นหนังสือออกไปแล้วมันคือ hard copy มันเป็นหลักฐานความอะไรอะความเลินเล่อความแบบไม่รู้เรื่องของคุณนะครับ มันถูกตีพิมพ์ออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยวันต่อมาเนี่ยคนก็อ่านกันลิเวอร์พูลต้องการได้ตัวดิเยร์ บัปติสในราคา 3.5 ล้านปอนด์อะไรก็ว่ากันไปนะครับ The Times นี่หนักสุดเลยบอกว่ามีข่าว exclusive ด้วยซ้ำของเขาเองนะครับ ประเมินมูลค่าของดิเยร์ บัปติสไว้ที่ 1 ล้านปอนด์1ล้านปอนด์นะครับ สุดท้ายแล้ว คนที่ดูซีรีส์ Dream Team มาก็เอาเฮ้ยไอ้นี่มันตัวละครในซีรีส์นี่หว่านะครับ จนสุดท้ายเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องโจ๊กมันกลายเป็น fake news แบบโคตรพ่อโคตรแม่ fake news ที่เกิดจากความเลินเล่อความแบบบ้าๆบอๆความอะไรก็ตามเนี่ยของนักข่าวที่คุณมักง่ายหรืออะไรก็ตามเนี่ยครับไปเอาการตอบโต้กันของแฟนบอลในเว็บบอร์ดเนี่ยมาตีเป็นข่าว แล้วก็จนทางสื่อที่หน้าแตกตีพิมพ์ข่าวเนี่ยนะครับก็ออกมาแบบแก้เก้อบอกเดี๋ยวจะมีการสืบสวนมีการ ภายในว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราพลาดข่าวแบบนี้ตีข่าวแบบนี้ออกไปได้อะไรเงี้ยนะครับ ส่วนก็มีการสอบถามไปยังผู้เกี่ยวข้องนั่นก็คือ คนที่ทำซีรีส์ Dream Team เขาบอกว่าเขาก็งงเหมือนกันเห็นข่าวเนี้ยก็ทุกคนก็น่าจะได้ดูซีรีส์ก็คงจะรู้นะว่ามันเป็นตัวละครสมมุติ ที่เขาคิดได้เดียวคือคนที่เอาข่าวนี้มาเล่นน่ะสงสัยดูซีรีส์แล้วนึกว่าเป็นความจริงนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงครับลิเวอร์พูลถูกจับไปโยงกับแบ็กซ้ายชาวฝรั่งเศสชุด U21 จากโมนาโกที่ชื่อว่าดิเย่ บัปติสซึ่งไม่เคยมีตัวตนจริงในโลกนะครับ เป็นเพียงแค่ตัวละครสมมุติในซีรีส์ทางช่อง Sky One ที่ชื่อว่าซีรีส์ Dream Team แค่นั้นเองนะครับ นี่คือความ หน้าแตกคือความ fake news ที่ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ สุดท้ายแล้วในเรื่องนะครับดิเย่ บัปติสก็ได้ย้ายมาอยู่ manchester united แล้วก็ในตอนท้ายของฤดูกาลเนี่ยมันเกิดความผิดพลาดขึ้นคือเขาเนี่ยตั้งใจล้มบอลนะครับในนัดสุดท้ายเนี่ยเขาเป็นคนยิงจุดโทษ แล้วก็ตั้งใจยิงออกและสุดท้ายเนี่ยมาโดนจับได้อะไรทำนองนี้นะครับก็เลยมีการแซวกันว่า ลิเวอร์พูลคุณโชคดีแล้วล่ะที่ไม่ได้นักเตะประเภทนี้ไปร่วมทีมนะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวสนุกๆที่นำมาเล่าให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับกับเรื่องราวการย้ายตัวข่าวสารการย้ายตัวที่โคตรจะ fake news เลยนะครับกับลิเวอร์พูลที่โยงกับนักเตะชื่อว่าดิเย่ บัปติสนะครับถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ Channel Football Story by Sunday ด้วย หรือถ้าใครชื่นชอบแบบงานเขียนนะครับ ฝากติดตามในเพจ Facebook ดรพิว Sunday นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าดูว่ามีเรื่องราวอะไรดีที่น่าสนใจมาเล่าให้รับชมรับฟังกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ